กูฏทันตพราหมณ์ ผู้ทูลถามยัญสมบัติสาม บริวารสิบหก พระไตรปิฎกเล่มที่เก้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่หนึ่ง ทีฆนิกายศีลขันธวรรค พราหมณ์นี้ ครอบครองหมู่บ้านพราหมณ์ ชื่อขานุมัตตะ เขตชนบท แคว้นมคธ อันพระเจ้าพิมพิสาร พระราชทานปูนบำเหน็จ ให้เป็นพรหมไทย ให้พราหมณ์นี้เก็บสวยได้ เป็นหมู่บ้านที่มีประชาชน และหมู่สัตว์คับคั่ง อุดมสมบูรณ์ด้วยหญ้า ไม้ น้ำ สมบูรณ์ด้วยธัญญาหาร ครั้งนั้น กูฏทันตพราหมณ์ กำลังให้คนจัดเตรียม ประกอบพิธีบูชายัญ โดยนำโคตัวผู้เจ็ดร้อย ตัวเมียเจ็ดร้อย ลูกโคเจ็ดร้อย แพะเจ็ดร้อย และแกะเจ็ดร้อยตัว ผูกติดไว้กับเสา กูฏทันตพราหมณ์ ขึ้นนอนกลางวันในปราสาทชั้นบน ทำให้ได้เห็นพวกพราหมณ์ และข้าบดี ชาวบ้านขานุมัตตะ ออกจากบ้านขานุมัตตะ เป็นหมู่หมู่ พากันไปที่สวนอัมพลิกา สวนมะม่วงหนุ่ม พราหมณ์จึงเรียกที่ปรึกษา มาขอให้ไปดูว่า คนพวกนั้น กำลังไปที่ไหนกัน ที่ปรึกษาจึงแจ้งถึงการเสด็จมา ของพระสมณโคดม ศากยบุตร แล้วรายงานว่า พระสมณโคดม ออกบวชจากศากยตระกูล ทรงเป็นพระอรหันต์ และตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นต้น ลำดับนั้น พราหมณ์คิดว่า ได้ยินมาว่า พระสมณโคดม ทรงทราบยัญสมบัติสามประการ ซึ่งมีบริวารสิบหก แต่เราไม่ทราบ และเราก็ปรารถนา จะบูชามหายัญ ถ้าอย่างไร เราควรเข้าไปเฝ้า พระสมณโคดมเพื่อทูลถาม จึงสั่งให้ที่ปรึกษา ไปบอกให้พวกพราหมณ์ และคฤหบดีเหล่านั้น รอเขาด้วย ขณะนั้น มีพราหมณ์หนึ่งร้อยคน พักอยู่ในบ้านขานุมัตตะ ด้วยความหวังว่า พวกเราจะบริโภคมหายัญ ของกูฏทันตพราหมณ์ ครั้นทราบว่า พราหมณ์จะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า จึงพาไปหากุฏทันตพราหมณ์ แล้วห้ามปรามด้วยคำเป็นอันมาก เช่น อย่าเลยท่านกุฏทันตะ ท่านไม่ควรไปเฝ้าพระสมณโคดม ถ้าท่านไปเฝ้า ท่านจะเสียเกียรติยศ เกียรติยศของพระสมณโคดม จากรุ่งเรือง พระสมณโคดมต่างหาก ควรจะมาหาท่าน ท่านเป็นอุปโตสุชาติ เกิดดีแล้วทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายมารดาและบิดา มีครรภ์เป็นที่ปฏิสนธิ หมดจดดีตลอดเจ็ดชั่วคน ไม่มีใครจะคัดค้าน ติเตียนถึงชาติได้ ท่านเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก มีเครื่องใช้สอยอันน่าปลื้มใจมาก มีเงินและทองมาก ท่านเป็นผู้คงแก่เรียน ทรงจำมน รู้ไตรเพท พร้อมทั้งคัมภีร์นิมันดุ คัมภีร์เกตุภะ พร้อมทั้งประเภทอักษร มีคัมภีร์อิติหาสเป็นที่ห้า เป็นผู้เข้าใจตัวบท เป็นผู้เข้าใจไวยากรณ์ ชำนาญในคัมภีร์โลกายตะ และคัมภีร์มหาปุริลักษณะ ท่านมีรูปงาม น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนัก มีฉวีวรรณคล้ายพรหม มีรูปร่างคล้ายพรหม น่าดูน่าชื่นชมไม่น้อย ท่านเป็นผู้มีศีล มีศีลยั่งยืน ประกอบด้วยศีลยั่งยืน ท่านเป็นผู้มีวาจาไพเราะ มีสำเนียงไพเราะ ประกอบด้วยวาจาของชาวเมือง สละสลวย หาโทษมิได้ ทำให้ผู้ฟังเข้าใจเนื้อความได้ชัด ท่านเป็นอาจารย์และปาจารย์ คืออาจารย์ของอาจารย์ ของชนหมู่มาก สอนมนต์มานพถึงสามร้อยคน พวกมานพเป็นอันมาก ต่างทิศต่างชนบท ผู้ต้องการมนต์ จะเรียนมนต์ในสำนักของท่าน ก็จะพากันมาดังนี้เป็นต้น เมื่อพวกพราหมณ์กล่าวอย่างนั้นแล้ว กูฏทันตพราหมณ์ จึงขอให้พวกเขา ฟังคำของตนเองบ้าง แล้วกล่าวว่า เรานี้แหละ ควรไปหาพระสมณโคดมพระองค์นั้น พระสมณโคดม ไม่ควรจะเสด็จมาหาเรา เพราะได้ยินว่า ท่านเป็นอุปโตสุชาติ ทั้งฝ่ายมารดาบิดา มีพระครรภ์ที่ถือปฏิสนธิ หมดจดดีตลอดเจ็ดชั่วคน ไม่มีใครคัดค้าน ตีเตียนถึงพระชาติได้ พระสมณโคดม ทรงละพระญาติหมู่ใหญ่ ออกผนวดแล้ว พระองค์ ทรงสละเงินและทองเป็นอันมาก ทั้งที่อยู่ในพื้นดิน ทั้งที่อยู่ในอากาศ ออกผนวด พระองค์กำลังรุ่น มีพระเกศาดำ ยังหนุ่มยังแน่น ตั้งอยู่ในปฐมวัย เสด็จออกผนวดเป็นบรรพชิต เมื่อพระมารดาและพระบิดา ไม่ทรงปรารถนาให้ผนวด มีพระพักตร์ อาบด้วยพระเนตรทรงกันแสงอยู่ พระองค์ ได้ทรงปลงพระเกศา และพระมัสสุ ทรงครองผ้ากาสาวพัส เสด็จออกผนวดเป็นบรรพชิต พระองค์สิ้นกามราคะแล้ว เลิกประดับตกแต่ง พระองค์เป็นกรรมวาที เป็นกัลยาวาที ไม่มุ่งร้ายต่อพวกพราหมณ์ พระองค์ ทรงผนวดจากสกุลสูง คือสกุลกษัตริย์ อันไม่เจือปน พระองค์ ทรงผนวดจากสกุลมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก ชนต่างรัฐต่างชนบท พากันมาทูลถามปัญหา กับพระองค์ เทวดาหลายพัน มอบชีวิต ถึงพระองค์เป็นสารณะ พระองค์ มีปกติกล่าวเชื้อเชิญ เจรจาผูกไมตรี ช่างปราศัย มีพระพักตร์ไม่สยิว มีพระพักตร์เบิกบาน มีปกติตัดกร เป็นผู้อันบริษัทสี่ สักการะ เคารพนับถือ บูชานอบน้อม เทวดาและมนุษย์เป็นอันมาก เลื่อมใสในพระองค์ยิ่งนัก พระองค์ ทรงพำนักอยู่ในบ้าน หรือนิคมใด บ้านหรือนิคมนั้น อมนุษย์ไม่เบียดเบียนมนุษย์ พระเจ้าแผ่นดินมคธ ทรงพระนามว่า เสนียพิมพิสาร ผู้มีผิวพรรณดั่งทองคำ พร้อมทั้งพระโอรส และพระมเหสี ทั้งราชบริพารและอำมาตย์ ทรงมอบชีวิตถึงพระองค์ เป็นสรณะ พระเจ้าปเสนทิโกศล พร้อมทั้งพระโอรส และพระมเหสี ทั้งข้าราชบริพารและอำมาตย์ ทรงมอบชีวิตถึงพระองค์ เป็นสรณะ พระองค์ เสด็จมาถึงบ้านขานุมัตตะ ประทับอยู่ที่สวนอัมพันธิกา ใกล้บ้านขานุมัตตะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง เข้ามาสู่เขตบ้านของเรา คนเหล่านั้น จัดเป็นแขกของเรา และเป็นแขกที่เราควรสักการะ เคารพนับถือ บูชานอบน้อม พระองค์ ไม่ควรจะเสด็จมาหาเรา ที่ถูก เราต่างหากควรไปเฝ้าพระองค์ ข้าพเจ้าทราบคุณ ของพระสมณโคดมเพียงเท่านี้ แต่พระโคดม มิใช่มีคุณเพียงเท่านี้ ความจริง พระองค์มีคุณหาประมาณมิได้ เมื่อกุฏทันตพราหมณ์กล่าวอย่างนี้แล้ว พวกพราหมณ์เหล่านั้น กล่าวว่า ท่านกล่าวชมเชยพระสมณโคดมถึงเพียงนี้ แม้หากพระองค์ จะประทับอยู่ไกลจากที่นี้ ถึงหนึ่งร้อยโยชน์ ก็ควรแท้ ที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาจะไปเฝ้า แม้ต้องนำเสบียงไปก็ควร กูฏทันตพราหมณ์ และคณะเข้าไปเฝ้าแล้ว ได้ปราศัยกับพระพุทธเจ้า พอให้ระลึกถึงกันแล้ว ได้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ส่วนคนอื่นๆ แสดงอาการแตกต่างกันไป คือ บางพวกถวายอภิวาท ตามที่คนส่วนใหญ่กระทำกัน บางพวกคุยกันเอง มิได้แสดงความเคารพ บางพวกลังเลใจ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี จะอภิวาท ก็กลัวพวกพราหมณ์จะว่า ครั้นจะไม่อภิวาท ก็เกรงพระทัยพระสมณโคดม จึงทำเพียงประคองอัญชลี คิดในใจว่า หากมีคนทักท้วง ก็จะอธิบายว่า การประนมมือนี้ เรียกว่าการไหว้หรือ บางพวกประกาศชื่อและโคตรของตน พวกนี้ท่านว่า เป็นพวกแก่เฒ่า และยากจน คิดว่าการประกาศเช่นนี้ จะได้มีคนจดจำพวกเราได้บ้าง บางพวกนั่งนิ่งอยู่ พวกนี้แบ่งเป็นสองความคิด คือพวกหนึ่งคิดว่า หากพูดคุยด้วย ก็จะทำให้คุ้นเคยกัน เมื่อคุ้นเคยกัน ก็จะถูกรบกวนด้วยการขอ อีกพวกนั่งนิ่งอยู่ เพราะไม่รู้อะไรอะไรเลย กูฏทันตพราหมณ์ทูลถามว่า ข้าพระองค์ได้สดับมาว่า พระสมณโคดม ทรงทราบยัญสมบัติสามประการ ซึ่งมีบริขารส่วนประกอบสิบหกอย่าง ข้าพระองค์ ปรารถนาจะบูชายัญ จึงขอกราบทูล ให้พระองค์ทรงแสดงแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระพุทธเจ้า ตรัสเล่าเรื่องครั้งอดีตกาล สมัยพระเจ้ามหาวิชิตะ ทรงได้ชัยชนะ เหนือแว่นแคว้นต่างๆ ทรงต้องการบูชามหายัญ เพื่อให้ประชาชน ได้รับประโยชน์และความสุข จึงตรัสเรียกพราหมณ์ปุโรหิตมา ให้ช่วยสอนวิธีบูชายัญ พราหมณ์ปุโรหิต แนะนำให้ปราบโจรผู้ร้าย ด้วยวิธีทำให้เศรษฐกิจดีก่อน ให้แจกพันธุ์พืชแก่เกษตรกร ให้ทุนแก่พ่อค้าที่ขยัน ให้อาหาร และค่าจ้างแก่ข้าราชการ เมื่อพระราชา ทรงกระทำตามนั้น ก็ได้เกิดผลดี แล้วตรัสเรียกปุโรหิตมา ให้ดำเนินการบูชามหายัญ ปุโรหิต จึงขออนุญาตบูชามหายัญ จากกษัตริย์ที่เป็นเมืองขึ้น จากอมาตย์และข้าราชการ ที่อยู่ในชนบท จากพระมหาศาลในชนบท จากคฤหบดีในชนบท ทรงได้รับอนุญาต จากบุคคลทั้งสี่เหล่านี้ นี่เป็นฝ่ายอนุมัติสี่ ซึ่งเป็นเครื่องประกอบของยัญนั้น ส่วนพระองค์ ก็ทรงมีคุณสมบัติแปดประการ คือ หนึ่ง มีชาติกำเนิดดี สอง มีรูปงาม สาม มีทรัพย์มาก สี่ มีกำลังรบ ห้า มีศรัทธาบริจาคทาน หก มีการสดับรับฟัง เจ็ด รู้ความหมายของภาษิตต่างๆ แปด ฉลาดมีปัญญา คุณสมบัติแปดนี้ เป็นเครื่องประกอบของยัญ และคุณสมบัติของพราหมณ์ปุโรหิตอีกสี่ คือหนึ่ง มีชาติกำเนิดดี สอง ท่องจำมนต์ได้ สาม มีศีล สี่ ฉลาดมีปัญญา นี่ก็เป็นเครื่องประกอบของยัญ รวมเป็นสิบหก คือฝ่ายอนุมัติสี่ คุณสมบัติของพระราชาแปด และคุณสมบัติ ของปุโรหิตอีกสี่ จากนั้น ปุโรหิตแสดงยัญสาม แก่พระราชา เพื่อมิให้ทรงมีความร้อนพระทัยว่า โภคทรัพย์ของพระองค์นั้น หนึ่ง จักหมดไป สอง กำลังหมดไป สาม หมดไปแล้ว ด้วยการอุทิศยัญทั้งหลาย แก่ผู้รับ ที่ประพฤติในกุศลกรรมบทสิบประการ ก็จะไม่มีผู้ใด ติเตียนยัญ ที่กระทำโดยธรรมนี้ได้เลย เป็นยัญที่ไม่มีการฆ่า ไม่มีการตัดทำลายต้นไม้ เพื่อสร้างปราสาท ต้อนรับผู้มาร่วมพิธี และพวกทาสกรรมกร ก็ไม่ต้องถูกขู่เข็น มีน้ำตานองหน้า ยัญนั้นสำเร็จด้วยเนยใส น้ำมัน เนยข้น น้ำส้ม น้ำผึ้งและน้ำอ้อย พระเจ้ามหาวิชิตะ ก็ทรงไม่รับเครื่องบรรณาการ ที่มีผู้นำมา ทรงให้เพิ่มแก่พวกเขาด้วย พวกเขาก็ไม่นำกลับ และได้ร่วมสละบริจาคไปด้วย กูฏทันตพราหมณ์ ทูลถามต่อไปว่า ยังมียัญอื่นที่ริเริ่มน้อยกว่า แต่มีผลมากกว่าอีกหรือไม่ ตรัสตอบว่ามี คือ หนึ่ง การให้ทานเป็นนิจ แก่ผู้มีศีล สอง การสร้างวิหารอุทิศสงฆ์ จาตุรทิศ สาม การถึงพระรัตนตรัย สี่ การสมาทานศีลห้า ห้า การออกบวช ประพฤติพรหมจรรย์ จนบรรลุวิชาแปด จบพระเทศนา กูฏทันตพราหมณ์ เกิดความเลื่อมใส ประกาศตนเป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต และสั่งปล่อยสัตว์ทั้งหลาย เป็นอิสระ เมื่อทรงแสดงอนุปุพพิกถา และอริยสัจสี่ ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน